ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อ่าโอเคสำหรับ Are You Werewolf นะคะ อี พี ที่หกใช่ไหม
ใช่
วันนี้ก็น้องๆมาถ่ายกันที่เหมือนกับเรืออะไรเรือยอชต์อ่ะ
อืม
หรูมากที่ถ่ายมาในมาดของนักธุรกิจวันนี้
ใช่ อืม
แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปใน Werewolf เขาก็มีเล่นเกม
ใช่ ที่ให้จับของประหลาดเนาะ
เออ ให้จับของประหลาด ซึ่ง อี พี นี้ก็รู้สึกว่าดูดูออกง่ายเหมือนกันนะเนี่ยโดยเฉพาะน้องอีฝานอ่ะ
เออเหออี้เหอ เหออี้ฝาน เออ
อีฝานคือพยายามก่อกวนเพื่อน
เออใช่ แล้วมันดูรู้สึกว่า ใช่อะยังไงก็ใช่
เออเออเออร่วมมือกันกับข้าวหลาน
เออ
ทำเป็นแบบร้องกรี๊ดร้องกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนร่วมมือกัน
เออ แล้วตอนแรกเขาว่า เอเกนอะ แล้วมันกรี๊ด ทำไมน้องกรี๊ดอย่างงี้
น้องกลัวจริง <chuckles>
เออ น้องกว่าจริงสรุป
สรุปน้องกลัวจริงอีกคนหนึ่งที่เป็นก็คือน้องอิชิกะ
อืม
อิ อิชิกะเขารู้สึกว่าน้องแบบ
อา นิ่งเกิน
ซีเรียสไหม มัน มันก็ว่าเพื่อนว่าตัวเองแล้ว
เออ
แล้วตัวเองแบบอารมณ์เสีย แบบเหมือนกับทำเป็นหลุดอารมณ์เสียแล้วก็พูดแบบ
อา
อุ๊ย ฉันขอโทษนะที่แบบอารมณ์เสีย
อา
เหมือนกับจริงจังผิดปกติอะ
เออ
เหมือนกลบเกลื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ เออ
ก็ ก็น่าสงสัยอยู่ แต่ว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดหรอก ตอนแรกเราไปคิดถึงนู่น ถึงใครบ้างมี เอ เค ใช่ไหมที่เราคิดเออ
ใช่
แต่สุดท้ายก็ชนะเนาะ ชาวบ้านกับผู้วิเศษชนะไป
อืมใช่
ซึ่งเกมจบเร็วมาก
<chuckles>
เก่งมาก อี พี นี้ มีคนเก่งเยอะด้วยไง
อืม ใช่
น้องอีเหิงก็เก่ง
แล้วก็น้องฮ่าวหลานเดินเกมผิดไงก็คือแสดงตัวเป็น
เออเออที่
เอ่อ เป็นอะไรนะ
เป็นอ่า
เขาเรียกว่าอะไร
นักพยากรณ์
เออ <chuckles>
น้องอะเข้าใจว่านักพยากรณ์น่ะผ่านมาแล้วน้องก็เลยในคืนนั้นน้องก็เลยแสดงตัว
อืมผ่านมาแล้วเออ อา
เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดก่อนแต่ที่ไหนได้
ใช่แล้ว
จริงหลงอยู่ข้างๆ
<chuckles> ข้าง ๆ อะคือตัวจริง เรียบร้อยสิครับรออะไร
เรียบร้อย เออ นั่นแหละก็กลายเป็น อ่า ผู้ชนะ ผู้ชนะคือผู้วิเศษกับชาวบ้านเนาะแล้วก็เข้าไปเล่นเกมในอีกเมืองโลกมิติ
อืมใช่ อืม
ซึ่งคนที่เป็น อ่า เขาเรียกอะไรหมาป่าก็คือจะเป็นเลขา
ใช่
เลขาโดยเลือกบอสเอง
อา
อืม ก็เกมเนี้ยเราก็ได้เห็นทักษะการเล่นเกมของหลายๆคนการเจรจาการแบบไหวพริบ
เรื่องการเจรจานั่นนี่
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
โดยเฉพาะ เอ เค กับคาซุมะ คือ
เออ เจ๋งเนาะ
คือแบบมาแบบโอ้โฮ
เออ
รู้เลยว่าเป็นคนที่เก่งจริง ๆ เรียนเก่งจริงๆ
ใช่
คือถ้าจำไม่ผิดน่ะ เขาจำได้ว่า เอ เค น้องเรียนด้านเศรษฐศาสตร์ เพราะฉะนั้นเขาจะเก่งด้านการคำนวณการตัวเลข
ตัวเลขนั่นนี่เออ
อะไรอย่างเงี้ยการวางแผนพวกธุรกิจอะไรน่าจะเก่ง
เออ
ส่วนคาซุมะเขาไม่รู้ว่าน้องเรียนสาขาอะไร แต่เราทราบอยู่แล้วว่าน้องเรียนมหาลัยชั้นนำ
อา
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันดับ สองของ
เออ ของประเทศ
อืม
อืม แล้วก็หวีเหิง อะไรเงี้ย ซึ่งคาซุมะน่ะเขาเก่งนะ ตรงที่เขาฉลาดตรงที่เขา พันธมิตรเขาเยอะ
เออ ใช่เยอะมาก
เยอะ ส่วน เอ เค ฉลาดตรงที่ไม่ต้องไปเดินหาของ เพราะว่ารู้ว่าตัวเองอะมีจุดอ่อนตรงนี้
เออ
ก็ใช้วิธีการเจรจาช่วยเพื่อน ๆ เพื่อที่ตัวเองจะได้เงินมา
เออ ทีละนิดทีละน้อย โอ้ แต่ก็ได้ตั้งที่ตั้งสูงนะ
ใช่
ที่สี่เออ
ที่สี่ เก่ง เก่งมาก จิงหลง บอสจิงหลงเป็นไง?
<chuckles> เกือบ ตอนแรก
เกือบไม่รอดถ้าไม่มีเลขาคือน่าจะไม่
<chuckles> เออดี
ไม่ไม่ได้เงินเลยอะ
เออ
<chuckles>
เลขาดีมาก ดีสุด ๆ เลยเลขา ฉลาดมาก
ใช่ ส่วนอิชิกะก็นั่งจดให้ตลอด แล้วก็คอยเตือนตลอดนะว่า
เออ ใช
เฮ้ยถ้าให้คนเนี้ยมันจะอย่างงี้
่ๆ
ๆนะ คนเนี้ยอาจจะชนะไปนะ
เออ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่อิชิกะก็ดี
คอย คอยเตือนตลอด
แต่พี่เหออี้ฝานนี่ไม่ทำอะไรเลย <chuckles>
อู้ หมาป่า เป็นหมาป่าแล้วก็เป็นเลขาที่อู้เป็นเลขาของใคร?
เออ เออใช่ ของใครวะ
น้องเลือกใคร?
แกตอนแรก เอเค เรียกไป อยู่กับอี้เหิงเปล่า
อ๋อ น้องอีเหิงเนาะ
กับอี้เหิง อืม
เออ ๆ ใช่ ๆ แต่อีเหิงเขาเก่งอยู่แล้วไงก็ ก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้เรียกใช้เท่าไร ก็หาของเองเจรจาเอง
อืม
เออ เราก็ได้เห็นทักษะของน้อง ๆเนาะ
ใช่
เก่ง เก่งกันมากเลย ก็ตอนแรกอะไม่ค่อยเก็ต แต่ว่าดู ๆ ไปก็ ก็พอพอเข้าใจ
ก็สนุกดี
ใช่ ตอนแรกมันเหมือนแบบยาก
เออ
ๆ นิดหนึ่งอะ กติกาเกมอะ
ใช่
ต้องคนเหมือนกับคนมีสมอง นิดหนึ่ง
<chuckles>
เราไม่มีสมองไง <chuckles>
เออ ก็เลยตามช้านิดหนึ่ง
แล้วน้องฉลาดมากเลยอะ อืม
แต่สัญญาแรกไม่มีคนมาแย่งชิงเนาะ แต่มันอาจจะเป็นเพราะมันน้อยหรือเปล่า หรือเขาไม่ได้ประกาศวะ
อืม
เพราะแต่
ไม่แน่ใจว่าอาจจะ เพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้ยินเสียงประกาศน้อง
เนาะอาจจะไม่ได้ประกาศแล้ว
ๆอาจจะไปโฟกัสที่การหาอยู่
แล้วก็เลย
มีแค่นั้น
แค่นั้น
อืม
อืม
โอเคเนาะ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ
ครับผม
สนุก ๆ นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เราในคอนเทนต์นี้ด้วยนะ จนจบ อี พีสิบ
ใช
เลย่นะคะ
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับ กดกระดิ่งเนาะ
ใช่ ตอนนี้ยอดซับไม่ ไม่ค่อยขึ้นเนาะฝากฝากด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ใครที่ได้แวะมาดูคลิปเราคลิปนี้ก็ยังไงยังไม่ได้กดก็ฝากกด
ใช่ ใช่ครับผม
Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถสนับสนุนเราได้อีก สอง ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกนะ
การสมัครสมาชิก แล้วก็ Super Thanks นั่นเอง
คะ ใช่ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนในการทำคลิปนะคะ
ใช่ครับผม
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลย เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ